Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără.
สวัสดีนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ GuyTube Chanel สองอีกแล้วนะผม วันนี้ผมก็จะพามาประดิษฐ์ฟาร์มยามเมื่อคืนนะผม วันนี้ผมก็จะพามาตั้งชื่อให้กับลูกไก่ตัวสีขาวนี้นะผม เท่าที่ผมไปอ่านมานะผม ก็มีหลายคอมเมนต์นะผมที่น่าสนใจนะผม ยกตัวอย่างเช่น สีขาวแรงฤทธิ์นะผม หรือว่าไอ้ขาวนะผม ก็ที่ผมเลือกนะผมก็จะเป็นไอ้ขาวนะผม
Okay.
สำหรับไอ้ตัวสีเหลืองนี้นะผม ตอนนี้แม่มันก็กำลังนอนกกไข่ห้าฟองอยู่ครับผม จะให้ดูว่าผมว่าไข่มีกี่ฟองนะผม ตอนนี้แม่มันดุนะผม เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูครับผม เห็นไหมต้องเอาไม้เขี่ยนะผม เอามือไปนี่ไม่ได้นะผม แม้มันจิกนะผม นี่ครับขอดูไข่หน่อย โอ้กกอยู่ครับผม มีจำนวนก็ประมาณห้าฟองครับผม เห็นไหมครับอยู่ใต้อกมันนะผม ห้าฟองนะผม ตอนนี้แม่มันก็กกอยู่ครับผม ผมได้ตั้งชื่อแล้วผมจะเป็นไอ้ขาวนะผม
Okay.
ตัวเด็กนี้นะผม เราก็เราชมตอนโตครับผมว่าจะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียผมสำหรับตัวเด็กนี้นะผม ตอนนี้มันก็หาวครับผมเห็นไหมครับ ผมก็มายุ่งคลุกคลีมันตอนกลางคืนนะผม มันก็จะนอนนะผมไก่นะครับหาวใหญ่เลยนะผม ผมก็ไม่กวนมันแล้วนะผม ให้มันนอนต่อไปนะผม แต่เดี๋ยวก็นอนอยู่ตรงนี้ครับผม เวลาฝนตกนะผม ฝนมันจะลงมาผมมันก็ไปนอนที่ร่มนะผม ตอนนี้มันฝนไม่ตกมันก็เลยมานอนตรงนี้ครับผม ตอนนี้แม่ไก่สีขาวก็ดังกกลูกอยู่ครับผม เมื่อกี้มันมานอนอยู่ตรงนี้ครับผมมันมานอนแบบเดียวครับผม ผมก็ไล่มันมานอนตรงนี้ครับผม เพื่อความปลอดภัยนะผม เดี๋ยวผมก็จะพาไปอัปเดตข้างในครับผม เดี๋ยวผมขอตัวเปิดประตูนี่ก่อนนะผม ครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาข้างในแล้วผม ไอเชียก็ลูกๆสามตัวก็นอนอยู่ครับผม นอนนิ่งมากเลยครับผม แล้วก็ตอนนี้แม่ไก่ป่าก็กกไข่เป็ดมัดลายนะครับผม
Okay.
ครบกำหนดนะผมในวันพรุ่งนี้นะผม เราก็จะมารอชมกันนะผม
Okay.
ว่าลูกเป็ดมันจะออกมาไหมนะผม วันพรุ่งนี้นะผม เอามือนี่ล้วงไปไม่ได้นะผม มันจิกนะผมตัวนี้มันดุมากนะผม เราก็รอชมนะผมพรุ่งนี้ ว่าลูกเป็ดมัดลายมันจะออกมาไหมครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะผม ตรงนู้นเราเป็นเครื่องไล่หนูไล่งูนะผม ตอนนี้มันก็นอนอยู่ครับผม เราก็อย่าไปกวนอะไรมันมากนะผม เดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับนะผม อันนี้น้ำผมก็เปลี่ยนทุกวันนะผม เดี๋ยวผมขอเก็บถาดอาหารนี่ก่อนนะผม ครับผมไม่ได้เอาถาดอาหารมาปิดไว้ในนี้ผม เอาฝาพัดลมมาปิดไว้นะผม เพื่อไม่ให้หนูมาเข้ามากินนะผม ก็ปิดไว้อย่างแน่นหนาผม แล้วก็ผมก็ได้ปิดประตูด้วยแล้วนะครับผม
Okay.
แบ่งแน่นหนาผม ไฟโซลาร์เซลล์ตรงนี้ก็ทำงานนะผม เดี๋ยวตรงนี้ผม ผมต้องเคลียร์พื้นที่ผมต้องฉีดน้ำนะผม แบบนี้ครับผม ฉีดน้ำนะผม
ราดน้ำไปแบบนี้ครับผม ให้ขี้ไก่อะไรประมาณนี้ออกไปครับผม แล้วเราก็เคลียร์ไปเลยครับผมแบบนี้ ก็ราดน้ำออกไปครับผมแบบนี้ แบบนี้ครับผม
ก็ฉีดน้ำตรงนี้ด้วยครับผม เพื่อระบายขี้ไก่อะไรประมาณนี้ออกไปนะครับผม เพื่อให้มันไม่เหม็นนะผม ก็ฉีดไปแบบนี้ครับผม เพื่อให้ขี้ไก่ละลายกับดินนะครับผม เพื่อให้มันเป็นปุ๋ยนะผม
Okay.
ก็ฉีดไปแบบนี้ครับผม แค่นี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะผม แล้วก็เดี๋ยวไอ้ที่ดักหนูเนี่ยผม เดี๋ยวพอถ่ายคลิปนี้เสร็จนะผม เดี๋ยวผมก็จะดักนะผม ทำการ หาเหยื่อมาดักนะผม ครับสำหรับอันนี้ผมก็พามา ตั้งชื่อให้กับลูกไก่นะผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะผม ขอบคุณครับ